ยายเวลาเปิดทีวีดูเพื่อความรู้เชิญเธอมาดูกับฉันรายการดีที่เปลี่ยได้รักทุกวันเราสร้างกันด้วยใจท่านผู้ชมคะท่านได้ติดตามชมรายการต่างๆของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วคะ่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาจากทางสถานี eTV ได้ตั้งแต่เวลา6นาฬิกาจนถึงเวลา24นาฬิกาของทุกวันนอกจากนี้ท่านผู้ชมยังสามารถรับชมไลฟ์ทีวีและเลือกรับชมรายการย้อนหลังได้จาก TV on d e m a n นทาง w w w etvthai tv สำหรับวันนี้สถานีท e ีวีขอยุติการออกอากาศและพบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้<ล>ราตรีสวัสดิ<ล>์ค่ะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn